อยากผอมด้วย IF ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดค่ะ คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า IF เนี่ยมันไม่ใช่การอดอาหารนะคะ intermittentfasting เนี่ยมันเป็นแค่การกำหนดชั่วโมงที่เรากินได้ เรียกว่าช่วงฟีดและมีการกำหนดชั่วโมงที่เราต้องหยุดกิน โดยนับรวมเวลานอนด้วย เรียกว่าช่วง fast ในช่วงที่เรา fast ยาวๆนะคะคุณผู้ชม ร่างกายของเราเนี่ยไม่มีอาหารใหม่ป้อนเข้าไป ทำให้กลไกในร่างกายของเรานะคะ เขาค่อยๆเรียนรู้ที่จะไปดึงเอาไขมันสะสม มาใช้เป็นพลังงาน ทำให้เราค่อยๆผอมลง ทีนี้ถ้าคนที่จะเริ่มทำ IF หรือคนที่ทำอยู่ก็แล้วแต่แล้วมีปัญหาน้ำหนักนิ่ง คุณผู้ชมต้องเช็ค ที่อาหาร คุณผู้ชมต้องเช็คที่อาหารเลย ถ้าเรายังกินหวานกินมันกินทอดกินฟาสต์ฟู้ดกินอาหารผ่านกระบวนการผลิตสูงอยู่ อาหารผ่านกระบวนการผลิตสูงก็อย่างเช่นไส้กรอกปูอัดลูกชิ้น นะคะ ถ้าเรายังกินอาหารพวกนี้กินเบเกอรี่กินขนมไทย กินของหวานของมันของทอดอยู่ ร่างกายของเราในช่วงที่เรา fast ยาวๆนะคะ จะไม่เรียนรู้ที่จะไปดึงเอาไขมันสะสมมาใช้เป็นพลังงานค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งเพิ่มไขมันสะสมใหม่ในช่วงฟีดเข้าไป ไม่มีเหตุผลอะไรที่ร่างกายต้องไปใช้ไขมันสะสมเก่า เพราะฉะนั้นออสการ์บอกเลยถ้าอยากผอมด้วย IF จริงๆ แล้วอยากให้ร่างกายนะคะ เข้าสู่โหมดการดึงไขมันสะสมมาใช้เป็นพลังงานหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า fat adapted เนี่ยนะคะ เราต้องปรับ mindset และเปลี่ยนอาหารค่ะ การปรับ mindset สำคัญมาก บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมอะทำไมฉันต้องอดกินขนมทำไมโอ้ตายแล้วนี่ฉันก็อดกินนะฉันก็อดกิน คุณผู้ชมค่ะ ถ้าใครยังมีความรู้สึกว่าทำไมฉันต้องอดกินนู่นนี่นั่นในช่วงฟีด นั่นแสดงว่าเป้าหมายคุณยังไม่ชัดเจน คุณยังไม่ได้ต้องการลดน้ำหนักอย่างจริงจัง คุณยังไม่ได้ต้องการลดไขมัน คุณยังไม่ได้ต้องการปรับไซส์อย่างจริงจัง ซึ่งถามว่าผิดไหม ไม่ผิด แต่ใจลึกๆของคุณยังไม่พร้อม เพราะฉะนั้นรอให้พร้อมก่อนค่ะ รอให้พร้อมจริงจังว่าอุ๊ย ฉันจะลดน้ำหนักเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต ฉันต้องลดให้สำเร็จ และฉันต้องลดแบบสุขภาพดีอย่างยั่งยืนด้วย อ้าว เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเราพร้อมละ โอเค เราปรับ mindset เลยว่าเราต้องการจะลดไขมันสะสม เพราะฉะนั้นอะไรที่กินแล้วเพิ่มไขมันสะสม เราก็จะต้องเลี่ยงค่ะ เลี่ยงให้มากที่สุด และเราต้องทำทุกทางที่จะสอนร่างกายของเราให้ไปดึงไขมันสะสมมาใช้เป็นพลังงาน นั่นคือการเปลี่ยนอาหาร คุณผู้ชมค่ะ กินอาหารปกติก็ได้เพียงแต่ว่า เลี่ยงทอดมันหวานนะคะ เลี่ยงการปรุงด้วยน้ำมันท่วมๆนะคะ แล้วก็กินอาหารที่มีไฟเบอร์เยอะๆ มีพรีไบโอติก โปรไบโอติก กินโปรตีนให้ถึงกินน้ำให้พอกินผักให้มากค่ะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ